ตอนหลัง4 ทุ่มคนเดือดเพียบ
สี่ทุ่ม
<laughs> จริงๆ ไม่ใช่คนเดือดเพียบอย่างเดียวคนโยนก็เพียบ
ไปจะไม่เจอไก่เหรอพี่เต็ม
ไม่เจอไก่อยู่ไก่อยู่5 โมงเย็น5 โมงเย็นถึง2เออ ได้ประมาณนั้นแหละ เออ
เอ้ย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 
6 โมงเย็นเหรอไม่ควรเจอ
ว่าเอากันนะ
ทุ่มหนึ่งก็ลงได้แล้วใช่ปะ
ได้สองเว้ย
การที่ดูดีเลยนี่มันรู้สึกเหนื่อยเว้ยเฮ้ย
อยู่ได้เถอะ
อยากดูภาคไทยอ่ะมัน
เรียบร้อย
สองมิเตอร์ไง
แลกไอ้ first blood ได้สองตัวแลก first blood
นี่ไง top lane ใช่ไหมสองตัวแรก first blood
แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือบอกอะไรนะ ไอ้นี่ พอไปพอเขาบอกเฮ้ยไปอยู่บนเลยล่างนี่ยับเลย
เอ๊ะขอลิงก์หน่อย
เย็ดเค ได้สอง
ไอ้กายจะกดยับเลย
พี่แต้มขอลิงก์หน่อย
ก็ไปดูในลีกดิ
ไอ้นี่เล้งส่องเดอะเคส่องเนี่ยส่องเรา
เย็ดเค
ส่องเราต่อเนี่ยส่องเราต่อ
ก็เนี่ยก็มาส่องต่อกันดิ
ฮะ ว่า
ทำ
ก็เข้าเกมแล้วมาส่องไง
ไมวัวไม่เข้มเลยวะ นายคลิกขวาให้ตัว
ก็เราดูในเว็บแล้วมันไม่เป็นสดให้อ่ะ
ชมการแข่งขัน
ก็มาดู
ไม่
ในเกมไงชมการแข่งขันนะ
มันไม่สดอยู่แล้วในเกม
แต่ดูในเกมไม่มี
ขวาชื่อเรา
ดูในเกมไม่มีคนพากย์ใช่
ไม่มีเสียงภาคแค่นั้นแหละ
ก็ไม่เห็นเป็นไร
ภาคเองเลยพี่แตมภาคเลยพี่แตม
มา
แตมภาคพี่แตม
อะไรครับเอลิสเดินมาล่างแล้วยังไง
อ้าวอ้าวได้เว้ย
อ้าวได้ว่ะ
อ้าวโดนเลย
ไม่โดน
เย็ดเด้
ไม่ตายพลาดแล้วครับ เอลิสไม่พลาดว่ะเฮ้ยไอ้ teleport น้อยนะ
แน่แน่แน่
เอลิสอ้าวนี่ฮุกคิดไปแล้วเรียบร้อยแต่ก็
ว้าว
ยังไง
เข้ามาได้ไงวะ
รอดไอ้ตาย แขวก
อ่า
นี่เห็นไหมคิดแบงค์ดูไว้ลาดได้ลาดไปเลย
อย่าพี่ของพี่ดีเลยใจเย็นดิ
แต่ แต่พยายาม
ฮิตเดนก็พยายามจะเดินเกมแล้วแต่ตอนนี้ต้องเดินกลับเลนไปแล้ว
ที่แบงค์รัดก่อน
โอ้ยเล่นล่างเล่นล่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมงมุมโอ้ไอริสตายแน่นอน
ไอ้นี่ตาย
โอ้โหเพิ่งถึงเหรอ ไปพี่แบงค์ดีเลยอย่าง
จังหวะนี้นะครับเลนกลางพิกาบูดันป้อมก็ไม่ได้ ดันป้อมไม่ได้เดินเกมไม่ออก <laughs> กำ ไม่ดิ
โซเคียเทียนหยดเคภาคละ
เขาเดินเกมไม่ออก
เลย
เคี้ยวโดนคีบ
โดนโซเคียเทียนหยด
ไอคนบ้าใครว่าไงนะพี่
โดน ภาคซะห้าเลย โซเคียนเทียนหยดครับตายแล้วครับ
อืม
โซเชียลเทนเด็ด
นี่ยังมีคนคอมเมนต์ด้วยบอกว่าไม่ทำไมไม่เปิดเงา มีคนคอมเมนต์
เอากำ
ใคร
ไอในคอมเมนต์ของ YouTube ช่องแชทไงบอกทำไมพี่ไม่เปิดเงา
หิวอะไรเขาไม่เรียกหิวเขาเรียกนัดกันดี
เอาเรียบร้อย
ก็ถูกต้องแล้วก็โอ้โหพี่ครับซีซีสองตัวตัวมีซีซีตัวละสอง
ใช่แล้ว
skill ตัวละสาม skill สองตัว <laughs> ให้ตายก็เฮียนะ ครับ ยัง เออ ใครบอกใครเป็นคนบอก
เจ็ดเคดึงยานทิพย์
เหรอ ไม่เชื่อแต่เคไม่รู้ กูอยากให้มีเลเซอร์แคทโผล่ขึ้นมาในไอคอนปีหน้า
เอาเฮ้ยมานาไม่มี
ฝั่งตรงข้ามมันก็ท้อตั้งแต่คำว่า Challenger แล้ว
มาแล้ว
มันไม่เห็นนะพี่
เออว่ะเอ้ยแต่ ตอนคีย์คัสตอมเกมมาเห็น อืม
เออ
วัว บนก็ไถสิคะไถ
ดูยิงฟรีเลย
เดี๋ยวเราช็อตมันๆไว้เดี๋ยวจะพากเลยยาวให้ฟัง
<laughs>
อะไรพี่ อะไรอ่ะ
อืม
อ๋อเข้าใจเข้าใจ พี่ไม่แบกคีย์บอร์ดไปร้านเกม พี่ขอต่อหน่อย <laughs> มันก็ต่อพอหน้าได้นะ เขาไม่ว่าหรอกพี่เขาเราจ่ายตังค์เขาเขาให้เราเล่นจบ
ผมไอ้ฉบับอ่ะ
อ๋อก็ถ้ากากร้านไม่ว่าอยู่แล้วนะร้านบอกกูจ่ายตังค์กูกูไม่ว่าแล้ว
อืม
ตั้ง3หน้าผมมี16หน้าแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวนี้ซื้อเพิ่มเหรอ
ใช้ไอพีซื้อเป็น30,000
ค่ะ
แล้วถ้าเราจะซื้อให้มิงมันต้องใช้ RP ซื้ออ่ะเออ
ก็ยังไม่ได้ว่าเลย
ช่วงนี้มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่ปะ
ใช่ใช่ซื้อคันหนึ่ง
CS ห่างว่ะ20ไง เคเดียว
ทำไม ทิ้งเคเดียว
อ่า
2K แล้ว
เออ2K ละ
เราดูเลนล่างไว้เราจะได้เอาไปอยู่กับเคได้
เรากำลังจะดูเทรสอยู่เนี่ย
เออ
เออดึง
มิ้งดูไอ้กายเล่นนะครับ
ลูลูโดน ลูโดน อ๋อวิกเตอร์ ขี่เข้าไป
ไม่ตายว่ะ
ฮะพี่เล่นตั้งนานแล้ว
เอื้อ
ปอไปเล่นให้ได้เหมือนพี่ก่อน
แตกป้อมป้อมจะแตกแล้วป้อมเออแตกแล้ว
นั่นแหละก็ถึงบอกว่าไปเล่นได้พี่ก่อนแล้วก็หมด
เอาเมอร์ฟี่เมอร์ฟี่เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบนตายปะเนี่ยบนตายปะเนี่ยบนตายปะเนี่ย
บอลหนอบอลตาย
ลูลูตายปะเนี่ยลูลูตายปะลูลูไม่ตายเว้ย
ตาย
<laughs> มันเลย
เออ เดี๋ยวพี่
เออลู เล่นล่างแม่งเข้มอ่ะ
ไม่พี่ตั้งแต่เปิดเกมมาเลยล่างอัดป้อมอย่างเดียวป่าไม่มาป่าไม่สนป่าไอ้อะคลิมไม่สนใจ
ป่าไปไม่ถูก แบบมันมีสอง
เอ้ย
ไปเลยเหรอ
คากลางอากาศสองรอบเห็นไหม
เอามา
อ้าวอ้าว
มาบินเลย
มาโดนเดอะบ็อก
โอ้ยยกห้ายกห้าดูลูกดูลูก
อ้าว
จังหวะนี้ครับอ้าวรอดได้
เอาซีเวียขึ้นอันตีครับผม
อยู่ไกล
ชนะขาดเลยเวลาออก
จับยิน
โอ้ย
โดนสวย
หลับ
เจอตาย
โอ้ยเตอร์
ตุ้ม
เดี๋ยวมีศพเดี๋ยวมีศพ
อุ้ยภาคไทยเป็นคนมันเลยเอ้ย โดนใส่ตูด
โห
ตังก็หา
3K
2K 3K แล้วนะครับ
แล้ว
สาม
คนคอมเมนต์แม่งบอกว่าเอ๊ะทำไมเทสมันเล่นอย่างกับ ADC และ Sivir support วะไอคนคอมเมนต์
ใช่นั่นคือวิธีนั่นคือวิธีและเจที่ถูกต้องเว้ย
ฮัลโหลฮัลโหลใครเข้ามาฮัลโหล
มึงไม่รู้กันเองไอ้สัตว์คนคอมเมนต์อ่ะ
เออใช่ เทส
แล้วเกลียดนาย
ใช่เทสมันต้องยืนเคาะ
เกลียดมึง ใช่เทสก็ต้องยืนเคาะอย่างนั้นเลย โอ้โหมังกรเกิดนะพี่ถามมังกรจะเกิดคือมังกรมันยังไม่
เกิดแล้วพี่
มันโดนนะ
ตายสักตัวพี่ใจเย็น ขนาดดูชมยังไม่ดูไม่ได้แบบเลยแค่
<laughs>
เนี่ย
เอาออก เอาออกไหม
ตายนี่ไม่ดูไม่ได้แบบเลย สมมติว่าพี่เล่นป่าอยู่ดีอะสมมติพี่กำลังเล่นแบบสยุทธป่าอยู่
เมอร์ฟี่คือ
ผมเนี่ยต้องตามพี่ ใช่แม่งอย่างกับพวงมาลัย
เอา คน stream หลุดควย หลุดหน้ามังกร
มาดูของจริงดีกว่าพี่เนี่ย
พี่ออกมาดูของจริงเถอะ
มาดูของจริงก็ได้วะ ไม่เอาเดี๋ยว
ไม่เอา
พี่ชมของจริงก็ได้วะ แม่งคนภาควะอ้าวทำไมมังกรไม่กระดิกวะเอาคุณคน หลุด
ใช่เลยทำไมมังกรไม่ตกวะ
ผมแม่ง mission everywhere
แล้วประด่าเขาไม่ได้เขาก็บอกแล้วเป็น unofficial
นำช็อตจีจี
เฮ้ยพี่ปอเปิด YouTube เลย
ไอ้ที่หลุดนี่คือไม่ใช่เน็ตมันหลุดนะคือเกมมันหลุด
มังกรมังกรมันกระดิกแล้ว
ไม่มันขึ้นว่าหลุดการเชื่อมต่อเลยเว้ย
เฮ้ยพี่เปาหรือเปล่า drop มันคาตรงไหน ไอ้นี่ไป caster ไม่ real time ใช่ปะล่ะเวลาเข้ามา cast อะ แล้ว มันมีการบอกเลยนะ caster หลุด <laughs> มันก็พอได้ caster เข้า
ลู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 โดนแล้วลูลู
ไอ้แต่ drop มันดีที่มีช่องโค้ดอะอยากให้มีช่องโค้ดบ้างอะ
ดูล้อมแล้ว
ช่องสำหรับโค้ดโดยเฉพาะแล้วเห็นทุกอย่างในทีมตัวเอง
อ๋อ
ตาย
อ๋อให้เขาเรียนโดน
ริมตาย
แตกทีเธอะบนเนี่ย
โดนแล้ว
อ้าวเออ
โดนแล้วครับอ้าว
อ้าว
ตะเกียง
เฮ้ย
จากลูก
เด็ด
เฮ้ย
แมงมุม
เด็ดดึงลูกแมงมุม
เฮ้ย ADC position ดีมาก
ADC ไม่โดน damage เลยพี่
เออ
โอ้ย
ตายไอ้เหี้ยเทสระเบิด
ไอ้เฟ่
ไอ้กายแล้วเพจอ่ะ เฮ้ยแต่เราบอกอย่างหนึ่งเว้ยก็มีข้อนะที่เขาบอกอะไรนะทำไมเทสมันเล่นอยู่กับ ADC เลยวะนะ
มันเป็นแบบ
เพราะไอ้กายมันเล่น ADC มาก่อนเชีย
<laughs>
NADC
ช็อตไฟเมื่อกี้อยากพากอยากฟังภาคไทย
เมอร์ฟี่เนี่ยเอ็กเดเคเรียกเมอร์ฟี่ ไม่เคยเจอส่วนตัวมั้ง เพราะว่ายังมาออฟไลน์ไม่ได้ไงเคบอก ที่ไม่ไปโปรลีก็ทีเพราะคนนี้มาออฟไลน์ไม่ได้เอาทำไมไม่ตีทีนึงโต ไม่เขาจะตีแล้วแต่เขากลัวโดนไง ไม่เห็นข้างบน
เงินห่าง 5K ละ4K ครึ่ง เทสเหรอ 5,000 เท่ากันเลย
<laughs> ดูตังตรงไหนนะพี่
ก็ตรงลูกถังลูกถุงเงินนะพี่
กดรูปตัง
เอาไป
อยู่ใต้ อยู่ใต้ปุ่มใต้คำไลค์อ่ะ
ไหนวะใต้คำว่าไลค์
ใต้ปุ่มลูกปุ่มลบ
อ๋อเจอแล้ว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  เออต้องบอกใต้ปุ่มลบดิ
ก็
มันมีสองฝั่งอะพี่
ไม่ใต้ปุ่มลบปัญหาง่ายกว่าคำว่าไลค์ผมก็งงอะไรว่าปุ่มไลค์กดไลค์เหรอชอบอะไรอย่างเงี้ยไอ้พี่แบงค์ไม่บอกไลค์พี่แบงค์บอกไลค์ ปุ่มไลค์ปุ่มไลค์อยู่ไหนวะ แม่
นี่โอ้โห
ก็พี่แบงค์บอกไลค์พี่ไม่ได้บอกไลค์ นี่ เชื่อว่าเวทอังกฤษที่
เราถึงพี่จะไลฟ์จะไลฟ์มันก็คือไลฟ์เหรอพี่
เฮ้ย
อ๋อ
ดูดีๆฝั่งตรงข้ามเดินเดินไอ
เราไม่ได้อังกฤษเลยถ้าเกิดจะเอาจริงๆก็ต้องบอกว่าเรา
อ่าน อ่านเกมไม่ทัน
technical English โอเคไหม
ฝั่งตรงข้ามเล่นไม่ได้ใช้ทอกเหรอ
อ้าว
หมาวิ่งผ่าน หมาวิ่งผ่าน
เย็ดเค เย็ดเค
เอาเอาเอา
เย็ดเค เรียบร้อย
เอ็ดยิงเอ็ดยิง
ไงล่ะ ไอ้หมามาปุ๊บเขา
ตาย
reflex อย่างรวดเร็วไอ้กายเกือบเท่ไอ้เหี้ย
เออ
ลูกยิงฟรี อืม
ตาย
เซฟ
ตายเทส
อืม
เทส
เอ็ด
แล้วก็หุบกลับไปดูภาคไทย
เช็คไม่ง506
แล้วก็หุบ
เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เลย
แล้วก็หุบ
ห้าศูนย์หก
แล้วก็หุบกลับไปดูภาคไทยอยากรู้มันจะพากยังไงช็อตเมื่อกี้นี่ไงถึงพอดีเลย
ตรงข้ามมีไอ้นี่เกิด
คนภาคแม่งเหมือนติดดูมันมากเลยกับเทสเอ้ยเขี่ยฟาดแต่ขี้เทียนหยด ไอช็อตที่ตาหน้าโดนเขี่ย
ไงเห็นไหมล่ะคนอย่างเงี้ยมันเลยเป็นไอดอลพี่ก๊อฟได้ อ้าว
โอ้โห
รัน
คนคอมเมนต์แม่งแย่แม่งกากกว่าชาเลเจอร์แม่งพิมพ์แบบว่าทำไมเชนไม่แฟดแล้วฮุกวะ
ขึ้น เขาแฟดไปแล้ว
เออ
ดูเดี๋ยวดูครูดาวเห็นครูดาวไหม
คนคอมเมนต์แน่
มันง่ายไปเลย
ได้ด้วยเหรอ
ฮะ
มันหยุดได้ด้วยเหรอ
หยุดได้หยุดได้
หยุดได้พี่ถ้าเป็นแรงหัก
ทัวร์นาเมนต์ดับหยุดได้
แป๊บนึงนะเทคตึงขึ้นหนักมาก 506 โอเค
ง่ายกว่าจริงนะ MOS คือเมื่อกี้นี่ผมสังเกตนะว่าตัวของเฮคาริมเขาพยายามและ
ยาว
Onslaught of Shadow พุ่งเข้ามาแต่ว่า มันไม่ง่ายเลยนะ มันไม่ง่ายเลยที่จะต
เดี๋ยวี ดึงขึ้นหนักมาก
เน้นไปอีกอย่างหนึ่งเพราะเดี๋ยวนี้ยุคสมัยของการเล่นลีกตอนนี้คือมันไม่ได้มาพึ่งแต่ตัว
คุ้นคุ้น
carry ตัวเดียวหรือว่า
เขาพูดใครวะ
AP อย่างเดียวแหละนะครับ top lane ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งสำคัญมากๆในซีซั่นนี้ตอนนี้เนาะ
เขาพูด ไอ้กายถูก
โอเคเรียบร้อย
ซึ่ง มันเห็นผลนะครับเห็นผลมาก
คือตอนนี้กลายเป็นว่าทุกเลนค่อนข้างมีความสำคัญมากๆเลยนะ
ใช่ครับ ดังนั้น
ทุกตำแหน่งเลยนะ
ขึ้นอยู่กับการเทน้ำหนักการเดินเกมของแต่ละเลนแล้วก็การวางแผนกันล่วงหน้าเลยนะว่าจะยังไง
มันก็พอได้มีถ้าเกิดทีห้องทัวร์นาเมนต์ดาวผมจะพอได้
แต่นี่ครับตัวของทางอุ้ยแล้วดึงเข้ามาโดนไหมครับแล้ว
ใช่ โอ้โหดึงโดน
knock up ไป2ตัวครับตอนนี้ครับโอ
เฉพาะโหลดเดี่ยวเนี่ยโหมดเดี่ยวทัวร์นาเมนต์ดาว
้ยนี่ฮะลงตัวของทาง AOE เข้าไปฮะ stun ไปดอกหนึ่งฮะสำหรับ Gravity Field ก็ได้พยายามจะยืนมองอยู่นะครับ turret ก็จะแหกแล้วนะเตรียมไฟกันได้เลยเร็ว เปรก็มาช่วยด้วยในจังหวะนี้ยิงอีกหนึ่งทีได้ไปเหมือนกันแต่ว่าถ้าจะออกได้ยากก็แล้วมีแสงสีฟ้ากับ
ใครอยากเข้าไปดีวะ
teleport มาจากฝั่งของ blue team แล้วติดแมงมุมครับติดแมงมุมแล้วนี่ครับไม่ได้ลงมาด้วยหรือเปล่าครับโอ้ไม่ใช่สิลงมาแล้วนะเป็นวิกเตอร์ครับ Gravity Field ยัดเข้าไปหนึ่งทีติด stun เข้าไปหนึ่งดอกและไม่น่ารอดครับสำหรับเอลิสครับโดนโซ่เคียนเทียนหยดเข้าไปในจังหวะนี้ฮะแล้ววูก็ได้แต่ยืนมองครับช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ
ชมภาคไทยดีกว่า
โอ้
จังหวะ Dark Passage มันสวยแล้วนะครับเมื่อกี้แต่ว่าอีลิทอะมัน rappel ตามนะครับ มาไล่ยิงได้เก็บ
เดดแมนเพจ
ตัวของทางด้านซีเวอร์ไปได้นะ
ใช่ฮะ
แต่นี่วิกเตอร์ teleport นี่คุ้มอีกแล้วนะครับ
ก็นั่นแหละครับ
คนแม่งบอกแม่งแซวเทสว่าคิวเรียงเลยนะ1
มีคนมีปัญหาการเปิดเงาด้วย
2 3 4 5เดี๋ยวจะมี6อะไรอย่าง
ปกติผมปิดเงาไว้ไงเพราะว่าไม่ได้มีเหตุผลแล้วผมรู้สึกว่ามีเงาแล้วมันค่อนข้างที่จะดู
งี้
ลุงลังนะครับไม่รู้คนอื่นคิดไงนะครับ หลังจากที่ปรับอันนี้ใหม่อ่ะเอเวปรับไอเปลี่ยน texture ใน LL ใหม่อ่ะผมก็ปิดเงาแล้วไม่เปิดอีกเลย รู้สึกว่าพอมันดูง่ายขึ้นเยอะแล้วไงพอปิดเงาแล้วมันดูง่ายนะครับ อาจจะไม่ได้ปรับตามนะผมก็ขออภัยด้วยนะครับ
โมเดลมันชัดเจนขึ้นนะ
ใช่โมเดลมันดูชัดแล้วนะครับจะได้เลยไม่ได้เปิดเงานะฮะ แต่การเดินเกมของเอลิสก็ค่อนข้างที่จะดุเหมือนกันนะเขาวิ่งหาโอกาสทำเกมตลอดเลยนะสำหรับเอ็กบรูโน่นะครับถือว่าทำได้ดีนะฮะ
นี่ดูวาดมันให้ดีนะครับวาดอยู่คนละโซนกันนะครับ ได้เดี๋ยวก็เก็บ
แต่ข้างล่างไอ้สองตัวดึงนรกนี่
ฝั่ง
ใช่ครับ
แดงนี่หวาดเยอะมากเลยพี่
มันก็ดุเหมือนกันนะ
นั่นแหละ
แต่ดูฝั่งน้ำเงินที่ช่างจริง
แล้วเนี่ยครับมาแล้วครับเดินไหลไปเลยครับนอติลุสมาด้วยครับประเด็นครับอุ้ยรอดยากครับดูท่าทางนะ
เป็นบาลอน
มันทิ้งแล้ว
และเหมือนว่าเอาดึงติดนี่เข้าไปครับแล้วจะได้ไหมได้แล้วด้วยครับแล้วโดนยับหน้าใส่ก็เป็นดอกครับไม่รอดครับข้างล่างหนักจริงนะคุณผู้ชมฮะ
เห็น มันกัดกระดูก
มันสองครึ่งนะครับมันจะกลับยังไง
สองครึ่งเลย
โหหนักเลยฮะข้างล่างนี่เรียกได้ว่าเหนื่อยครับเหนื่อยแล้วนะฮะกับการโดนย้ำนะจากทางตัวของนอติลุสครับ
ตัดกระดูกหักสองท่อนเลย
คือจะกลับมาเข้าเลนเนี่ยก็จะต้องรีบมาตัว
จะบังคับไฟบาลอนแล้วเนี่ย
ติตาน่านะ
คิวก็รู้
คือเริ่มมีของก็เริ่มแรง
แล้วไฟบาลอนต่อ
แต่ต้องอย่างนึงนะครับคือเทรสตัวนี้นี่จังหวะในการหาจังหวะไล่ข่มไล่อะไรเนี่ยสร้างความสำเร็จได้สูงมากนะแบบ
ไม่ใช่
ใช่
ได้คือฝั่งแดงอ่ะ
ผมได้แน่นตลอดสำหรับเด็กจริงๆแล้วอันติก็มาใส่ครับแล้วโดนตีครับชิวๆแล้วไงต่อครับอุ้ยน็อกไป3ตัวครับแล้วเตะไป1 ทีครับโอ้โห 2ตัวนี้ก็น่าจะออกยาก
คือฝั่งแดงอ่ะ ไอ้นี่ฝั่งแดงอ่ะเขาวาดธรรมดาเว้ยมันจะแค่มุมมองเว้ยแต่ฝั่งน้ำเงิน
ไปฮะฆ่าไม่ได้ก็เอาวะ
นอกจากเราจะได้วาดนะเว้ยเรามีความชาเราจะรู้ด้วย
คือเห็นว่าอยู่ข้างบนกันเยอะครับก็เลยแบบเดินข่มมากๆเลยครับ
แบบไล่ๆออกไปเลยนะครับ
ว่าฝั่งตรงข้ามไม่เห็นเราเว้ยมันเป็นวิชา
ก็กะจะฟาร์มต่ออีกสักหน่อยมั้งนะครับก็เลยไล่ๆไปเลยนะคือแบบ
ใช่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 
โอ้ยโด
ไปเลย แต่ถ้าบ้านผมเมื่อกี้นี่ก็นั่นแหละครับ
ไม่พอพี่มันยังส่งเวลาตั้ง5 วิ
ก็สวยนะ
นะพี่
ถึงเวลาได้
โอ้น็อกอัพไปหนักมากอะ
5 คนเลยนะครับแต่ว่าจะต่อกันไม่ติดกับโอริอาน่าแล้วก็ตัวของเฮคาริมนะครับ
พี่ต่อ
โอ้แล้วเมื่อกี้นี่เทรสนี่สร้างความปั่นป่วนให้กับตัวพิกาบูพอสมควรเลยนะจังหวะการเข้าการอะไรเสียเพราะเทสอยู่พอสมควรเลยนะ
อีลิส
ใช่เดอะบ็อกซ์นะครับ
ตั้งแต่โดนเฮคาริมจะชาร์จเข้ามาแล้วแล้วมีเฟงงัดออกเนี่ยนะครับน่ารำคาญมากเลย
โอ้โห
วิ่งแบบไม่เลิกอ่ะไม่ไล่ไม่เลิกจริงๆอ่ะ
โคตรห่า จะเกละ
เลเซอร์นะฮะก็พยายามจะเข้ามาบวกกันอย่างต่อเนื่องนะครับในตอนนี้ฮะก็เหมือนหาเรื่อ้งเรื่อยๆแหละนะครับเพราะว่าเตรียมที่จะ
เจ็ดเควิญญาณพิษ โอ
พี่เอาหน้า test ออกยังไง
ลุกคืบความเข้มนะในตอนนี้ใส่ทางตัวทีมพิกาบูรัวๆเลยครับ
สมมติเราคลิกเลือก test ไปแล้วเอาหน้ามันออกยังไงอ๋อออกแล้ว
เอาเมาส์จิ้มไปที่ไอคอนหน้าคนอื่น
ทำได้ดีนะเขาคุมค่อนข้างที่จะ เกือบจะเบ็ดเสร็จเลยแหละคือวิ่งวิ่งแบบไม่เลิกอ่ะไม่ไล่ไม่เลิก
แล้วแต่เลย
จริงๆมันจะเต็ม
จริงๆอ่ะ
เดอะกุ๊กชื่อจริงชื่ออะไรนะไอชื่อเนี่ยชื่อ
หมัดเลยเนี่ย
เฮ้ยแชมเปี้ยนเขาอะเจอหน้านี่มัน
ในเกมนี่เลย
ดึงเก็บหนึ่งตัวอย่างนี้นะครับ
ที่ในยูทูบนะ
มันก็แบบได้เปรียบมากๆแล้วนะครับ
นี่
ใช่ค่อนข้างที่จะ
ได้แล้วก็จะกดส่งข้อความไป
เจ็บมากๆแล้วครับ
เล่นง่าย
GG
แล้วก็เล่นง่ายค่อนข้างมากทีเดียวนะ
ไอเดอะกุ๊กเขาเป็น observer
แล้วก็เขาเรียกว่าไงเงื่อนไขมันไม่จุกจิกเหมือนทางตัวทีมพิกาบูด้วยนะคือมันโยนกันโยน
ไม่หนูก็เห็นคนเดียวส่งคลิปไป message ไป
skill เป็นคนละทีมมันก็จะตายกันแล้วอะนะครับ
ใช่ใช่ มันไม่ได้เป็น
นี่ดูใครแข่ง
skill แบบใหญ่ ultimate อะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับอีกอย่างนึงคือตัวพิกา
ฮะ
ถูก
บูมัน
พี่กุ๊ก
ไง
ต้องอาศัยจังหวะเช่นต้องมีเฮคาริน
ไหนไหนไหน
แต่พี่กุ๊กไม่ได้เล่น
หรือว่าต้องมี combo เลน่า
ฮะ
เดี๋ยวไปเขาดูกันจะจบแล้ว
ซึ่ง ตัวของทีมเหมียวเลเซอร์เขาไม่
observer
ดันด้วยพอดีนะ
ดูยังไงดูไม่เป็น
ชนะแล้วมั้งเนี่ยแต่ปีชนะแล้ว
โอ้แต่ว่าเลเซอร์แคทนี่
ใช่
แบบ rotation กันดีนะครับคือ
ใช่
พี่กุ๊กไปแข่งอะไรเหรอ
ช่วยกันแบบถอยมารับ damage อะไรอย่างเงี้ยมันบ
ดูดิเงินห่างกันตั้ง
ไม่
อล damage ไปได้
10K
แข่ง
เยอะเลย
ทีมเขาแข่ง
ใช่ครับ
โอเค
แล้วเมื่อกี้นี่
เขาแข่งอะไร
เรื่องของจังหวะการเหนียวการอะไร
แข่งไอ้นี่ไงไอ ที่
แข่งคอนท่าแข่งคอนท่า
นี่ทางตัวของทีมเลเซอร์แคทนี่จุกจิกมาก
แข่งคอนท่าตอบเลย
ไอที่
อ่ะทั้ง
แน่นอนนะ
ประกาศอยู่หน้าไอ้เนี่ย
ได้แซงทั้ง depth charge นี่แบบ
แข่งมาริโอ
เฟลสดึงโอ้โหเพียบ
พอ ไอที่ประกาศอยู่หน้า L อ่ะไอการแข่งแชมเปี้ยนชิพ
ทำให้รู้สึกว่าในจังหวะการเล่นที่ขาด vision นี่เป็นอันตรายกับ
ไอ ไอเนี่ย
เอาแล้วทีมพี่กุ๊ก
พิกาบูอย่างมากเลยนะครับ
ลง
แบบ
ลงดิ
ไปนะครับ
ทีมพี่กุ๊กมัน
นักลง
Challenger Challenger
ก็เหมือนแบบพยายามโยกดันนะครับ
ต้น
ใช่
ถ้าฝั่งหนูเข้ามากันก็หนีก็ได้นะ
หืม ถูกเปล่า
ตรงไหน
ไม่ต้องเสี่ยงสู้
สูงกว่าสูงกว่าครับพี่ L อยู่ 8
คุมพื้นที่ไปนะฮะให้เขาต้องตาม
ทีมพี่กุ๊กอยู่7
งอ
แต่นี่ครับหมาวิ่งมา
ใช่ครับมาตามมาใส่ครับเอาสล็อตชาโดมาแต่ว่ายังไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเท่าไหร่นะครับกลายเป็นจะตายเองด้วยนะครับโดนตัว
เขาเปลี่ยนเยอะพี่เขาไม่เล่นไอ้นี่ละไม่เล่นทักเรื่องวิชาแล้วไม่เล่น ทักเลเซอร์แคทแล้ว
ulti ยัดเข้าไปครับแต่ว่ายังเหนียวอยู่และด้านหลังครับมีการปะทะกันเหมือนกันครับตายก่อนเลยครับโอเรน่าฮะตัวแรกครับแต่ตัวของทิศนาครับโดดไปอย่างกล้าหาญครับแล้วโอ้ยนี่ครับอย่างเราก็จำ
แต่พี่กุ๊กแบบนี้ไม่ได้ลง พี่กุ๊กเขาไม่ได้ support แล้วใช่ป่ะ
อยู่ก็อยากกล้าหาญอะไรวะ
reset โดดหนีเข้าไปได้ แล้วจะรอดจากเงื้อมโซ่ของเทนหรือเปล่าขอหน่อยขอฟาดแฟเคียนเทียนหยดแต่ซิแล้วโดนเลเซอร์
ดูตรงไหน
เขา
ฉีดแล้ว
เราดู
แซวโคตรฮาเลยเลยนะ
เอสดีคุณผู้ชมฮะ
เอส
เปิดเป็นทีมเลเซอร์แคทส่งเลเซอร์อย่างเดียวเลย
โอ้โหฮะยูกิ
พี่แป้มดูตรงไหน
รินนี่
ก็กดเข้ามาดูใน
ยูกิรินวินเขาพยายามจะทำได้สวย
กดคลิกขวาชื่อเรา
แค่เกมอ่ะ
นะคือแบบมารีบฆ่าแล้วอาศัยตัวของ Rocket Jump reset แต่
คลิกขวาชื่อเราแล้วกดชมการแข่งขัน
ชื่อใครก็ได้ที่เป็นเพื่อนแล้วเขาดูชมอยู่
ว่าไม่รอดจากเงื้อมมือของเทรชฮะ
อ๋อเปิด L เสีย
มันก็ชมตามมันอันเนี้ย
คือเทรชมันมี boost of mobility เลยนะมันตามไม่ยากนะ
อยู่ในเนี่ยเออ
มันจะจบแล้วน้องเอ้ย
ใช่ครับ เหมือนกับแบบเป็นมุมที่ position ไม่ดีกับทาง
ย้อนก็ย้อนดูได้นะ
ฝั่งสีแดงด้วยนะฮะ
โอ้โหแล้ว ล่อไป 5-0 แล้วนะเทรช โอ้โห เทรช carry เอง
เช็ด carry confirm
นะฮะโอ้เหนื่อยเลยครับทีนี้
บอกเลยเช็คสกอร์โหด
เกมเริ่มจะห่างจากตัวพิกาบูขึ้นไปทุกทีแล้วตอนนี้
ชิมเลย
5-0
ความง่ายกว่าจริงนะ
ใช่นะเรียนรับไป
เอเวอเรส
คอมเมนต์แม่ง
คือเมื่อกี้นี่ผมสังเกตนะว่า
เอ้ ยติดป้อม
คอมเมนต์ว่า
ตัวของเฮคาริมเขาพยายามนะออนสล็อตออฟชาโดพุ่งเข้ามาแต่ว่า
test ADC confirm
เฮด ADC
มันไม่ง่ายเลยนะมันไม่ง่ายเลยที่จะไป ทำอะไรต่อจากนั้นได้นะครับเพราะว่าโดนตัววิกเตอร์โดนอะไรอยู่เนี่ย
ตายที่ใคร ADC เนี่ย
โดน Gravity Field โดน
นั่นมัน sup หรือ carry
The Box โดนอะไรไปหมดนะครับทำให้ตัวเฮคาริมเนี่ยเปิดคนเดียวแล้วก็เป็นธรรมชาติของเฮคาริมเลยนะเพราะว่าโดยพื้นเพตัวมันก็ไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นด้วยนะครับพอเจอลุม
เอา sup ใครเยอะก็ไม่กี่ตัว
skill อย่างนี้เข้าไปก็ค่อนข้างที่จะขาดนะครับขาดเกินที่เหลือก็เข้าไม่ค่อยได้เขายืนต้องชมว่าตัวของทีม
เออใช่พี่จำเล่นซับพี่จำ
Laser Cat มีจังหวะการยืนที่ค่อนข้างดีด้วยนะคือเหมือนประมาณว่าแต่ละคนยืนแยกกันก็จริงแต่
อืม
ไม่เว้ยเอา carry มาเล่น
ว่าต่างคน
sup เว้ยต้องมีข้อหนึ่ง
อ้าวน้ำเรือลากจังหวะนี้
คือ การเอา ADC มาเล่น sup เว้ยผลที่เกิดขึ้นคือคุณจะได้ super aggressive sup มาเว้ย
แต่ ADC คุณล่ะ
นายต้องคุมเองเว้ย นายต้องนายไม่ใช่นายคุมเราเว้ยนายต้องตามเราให้ทันแทนเว้ย ไอ้ที่ไหน หรือถ้าตามไม่ทันก็ bye
ใช่
test
เทสแดกหมดเลย
เคฉีดเลเซอร์โคตรไวเร็ว เป็นพี่นี่ตีเส้นแป๊บหนึ่งอะ
สมาร์ทแคท สมาร์ทแคทสมาร์ทแคท สมาร์ทแคทเร่งเร็วสมาร์ทแคทเร่งปาดนะที่เบิ้ลน่ะ
ไม่รู้ว่าพี่เปิดสมาร์ทแคชฉีดเลเซอร์ไม่เป็นว่ะ
ไก่ไง
ฉีดมือง่ายกว่าอีกฉีดมือนี่ง่ายกว่าอีกฉีดมันนวดอะ
ฉีดมันร่วมง่ายแต่มันช้าเห็นไหม
ผมนี่มาเลยใช้ skill manual ไม่เป็น
แค่เลยนะ
ใช่เปิดมาก็จัด quick cast อย่างเดียว
ใช้มันร่วมเป็นแหละเมื่อก่อนเนี่ยเราเนี่ยเกมมันร่วมหมดอะ จริง
<laughs>
กูนี่ skill เบก้ากูนี่สายฟ้าแลบบอกเลยเมื่อก่อน <laughs> เอา
test
เอ้า
ดึง เอาฉีดโอ้โห ตาย
เฮดนี่ป่ายังหนีอะเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> นั่นไง เมื่อกี้เห็นว่าเทสได้นะป่ายังหนีเลย
ฮัลโหลนี่เทรดนะฮัลโหล
เทสมา
นี่กายนะฮัลโหล
นี่ไงนี่อ้าวดึงคอ
เรียบร้อย
น่าจะบาลอนแล้วก็เอ็น
มันยังเอ็นไม่ได้เว้ย มันยังคีปมันยังดันไม่ขึ้นมันต้องดันไปก่อน นี่ไงนี่ไง
พิซซ่า
แล้วคนภาคบอกว่าซีซีน้อยไป
ฮะซีซีใครน้อย
ฟังเด็กนี่
นั่นน้อยเหรอนั่นน่ะ
ไม่เราเลยพูดไงเราเลยพูดไง เราเลยพูดไงแล้วคนภาคบอกว่าเขามีซีซีน้อยไป
ไอคนคอมเมนต์เฮคาริมโง่วะมันบอกว่าไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นว่าเฮกริมไม่ขึ้นไตวอสมันจะขึ้นได้ไงเกมมันต้อง
ก็ขึ้นในเกมได้เฮียขนาดนี้
เออ เวทหนักขนาดนี้
จบแล้ว
โอ้ยนาทีรถอย่างถึง
เออนี่ไงเทส ทีมเพนตาคิว
เย้
นี่แฟดดึงสักทีนี่
เป็นตาคิวปิดท้าย
จบละ
ถ้าทีนี้ของแทน
คือพวกคนที่ไอคนที่คอมเมนต์ของว่าทำไมไม่ออกอันนู้นทำไมไม่ออกอันนี้นะพี่
มี
อืม
มันเป็นพวก
ลอง
ให้ออกไหมล่ะ
ที่แรงต่ำจนกระทั่งไม่รู้